สวัสดีครับคุณนิกครับ
ครับ ครับผม
อ่า
ครับขอขอโทษขอโทษขอเขาเขามาสายนิดนึง
<laughs> ครับ
อ่าได้ยินดีครับผม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างจบไปแล้วนะเมื่อวานนี้นะ
ครับ
จบแล้วครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ครับผม
อ่ะให้ดูเป็นไงภาพรวมเป็นไงบ้างภาพรวมเป็นไงบ้างเลย
อืม
ครับ
เออ ก็จริงๆภาพรวมก็ถือว่าไงครับก็ดีตั้งแต่ช่วงรอบแรกนะครับที่เล่นกันสี่สนามนะครับแล้วก็กระแสตอบรับของ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนี่ก็ เป็นไปในทางที่มันกระหึ่ม แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางกันจนวันสุดท้ายอะครับเราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่จบรอบแรกเนี่ยที่ยกทีมกันมาเล่นกันที่อินดอร์เซฟหัวหมากเนี่ยนะครับตั้งแต่รอบส่งทีมสุดท้ายเป็นต้นมาเนี่ย แฟนวอลเลย์บอล มาชมเกมในสนามกันเต็มความจุหลายนัดมากนะครับบางนัดที่ไม่เต็มเนี่ยก็ได้รับความสนใจ
ครับ
ก็ผมว่ามากันเกินครึ่งของสนามทุกนัดนะครับมันก็อาจจะติดในเรื่องของวันทำงานแล้วก็ในเรื่องของเวลาที่เอ่อบางคนก็อาจจะไม่ได้สะดวกมาแต่ว่าผมว่าในในภาพรวมมันชัดเจนออกมาแล้วว่าประธานของ
อืม
เอฟ ไอ วี บี เนี่ยเขาก็ชื่นชมว่าเป็นการจัดแข่งขัน ชิงแชมป์โลกที่ ยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่เคยจัดการแข่งขันรายการนี้มานะครับ
โอ้ โห
ทั้งในเรื่องของแสงสีเสียงในเรื่องของสนามแข่งขัน
ครับ
ในเรื่องของความนิยมนะครับผู้ชมรวมถึงวันสุดท้ายเนี่ยนะฮะที่ เป็นรอบชิงอันดับสามแล้วก็ชิงชนะเลิศเนี่ยดู วิธีการมอบรางวัลดู พิธีปิดในสนามเนี่ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่า ไม่เคยมีชาติใดจัดได้แบบนี้นะครับในเรื่องของการมอบรางวัล
ครับ
เออในการ ประกาศ <coughs> รางวัล
อืม
นักกีฬายอดเยี่ยมรวมถึง เอ็ม วี พี อ่ะพี่เจ๋ง
ครับ
อืม
อืม
ครับเออก็ก็ แย้มมาเป็นในๆแล้วว่าจัดได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ย คุยกันเองนั่งนั่งคุยกันเองก็เอาไปจัดต่ออีกนะปีหน้า
อืม
เฮ้ย
ปีต่อๆไป
จริงเปล่า
<laughs>
เหรอ อืม
ผม
เขาพยายามจะสื่อแบบนั้นแหละว่าเสียงผมเป็นอะไรเนี่ยเขาพยายามจะสื่อแบบนั้นแหละนะครับว่าจัดได้สุดยอดแบบนี้ก็ต้องเอาไปทำอีกนะ
อืม โอ้แต่ ดูอลังการนะ
เออรายการนะรายการนะ
ครับ
ครับผม
อลังการมากอลังการมากทำได้ดีครับทำได้ดีครับเอ่อเป็นอะไรที่ผมมองว่าเป็นชิงแชมป์โลกที่
เออ
คนไทยประทับใจแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติที่มีโอกาสได้เข้ามาใช้ช่วงเวลาในประเทศไทยเนี่ยราวๆบางคนอาจจะมาตั้งแต่รอบแรกจนจบเนี่ยราวๆสองสัปดาห์เนี่ยก็ คงจะยินดีปรีดาครับในในแง่ของของ
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินที่หลับที่นอนอาจจะนิดเดียวตรงที่ว่าไอ้ช่วงการแข่งขันวันท้ายๆเนี่ยมันมีฝนตกลงมา
อืม
อืม
เยอะนิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้ในเรื่องของการจราจรติดขัดแล้วก็บริเวณรอบสนามเนี่ยมันอาจจะมีน้ำขังบ้างนะครับก็อาจจะก็เป็นเรื่องของฟ้าฝนแล้วครับก็เราเรามีเรามีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราก็น่าจะปรับปรุงแล้วก็ทำได้ดีกว่านี้ในในกรณีที่ฝนมันกระหน่ำลงมาแบบนี้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้พี่เจ๋งคุณผู้ชมครับ
อืม ครับอืม
ครับ
แล้วรอบชิงละอ่ะรอบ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 ชิงก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรอบชิงอิตาลีกับตุรกีฮะ
ครับ
อืม
เอ่อรอบชิงเนี่ยจริงๆหลายคนเนี่ยกังวลว่าคู่นี้ มันจะกล่อย
อืม
กลัวว่าอิตาลีเนี่ยจะจะม้วนเดียวนะครับซึ่งผมเองผมก็ก็คิดในลักษณะนั้นเหมือนกันก่อนก่อนเกมจะเริ่มผมคิดในมุมตรรกะ ผมไม่ได้คิดว่าใครดีกว่าใครเพราะว่า ตั้งแต่ รอบรองชนะเลิศมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันหยดติ่งทุกคู่เลยไม่มีสามเซตสักคู่เลยพี่เจ๋ง
อืม
ครับ
อืมใช่
แล้วก็พี่พี่อีกท่านหนึ่งนะครับเอ่อ
พี่ปาล์มพี่ปาล์ม
ตะไคร้
ครับ
พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์มพระสิทธิ์สุทธิกุลนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปาล์มปาล์มณัฐวุฒิ
หยอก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 นะครับ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวฮ่าเดี๋ยวครับผม
แต่ว่า กลายเป็นทาง ตุรกีเองเขาก็เตรียมวิธีการเล่นมาสู้กับอิตาลีได้ได้อย่างยอดเยี่ยมเกือบจะน็อกอิตาลีได้ด้วยนะ
ใช
อืม
ครับ
่
เออคือคือต้องชมว่าเกมคู่ชิงชนะเลิศเนี่ยมันมันมีครบทุกอย่างเลยระหว่างอิตาลีกับตุรกีมันเป็นการสู้กันในเรื่องของนักกีฬาในสนามสู้กันในเรื่องของการแก้เกมแบบฉับพลันของโค้ชไม่ใช่ไม่ใช่เซตต่อเซตนะแก้เกมกันไปแบบแต้มต่อแต้มเลยนะฮะแล้วก็ยังเป็นสู้การสู้กันด้วยคุณภาพของผู้เล่นสำรอง
ดู ครับผม
ที่
ครับ
เราจะสังเกตได้ว่าแต่ละทีมเนี่ยตัวจริงมีการเล่นที่หลุด บางคนนะครับก็ต้องเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมา ช่วยบ้างในสถานการณ์คับขันอย่างอิตาลีเนี่ยชัดเจนเลยว่าปอลล่าเอโกนูเนี่ยหลุดสองวันเลยนะครับทั้งใน
ครับ
อืม
รอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ ยังโชคดีที่ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเอโกนูยังกลับมาได้นะครับในในช่วงเซตที่สามเซตที่สี่นะฮะไม่ฉะนั้นอิตาลีมีเหนื่อยกว่านี้
อืม
ขณะที่ <coughs> ตุรกีเองเนี่ย เขาก็มีวิธีการเล่นของเขาที่ชัดเจนในการเจอกับอิตาลีก็คือการตัดบอลสั้นของอิตาลีออกจากเกมไปแล้วก็วัดกับบอลโครงสร้างของอิตาลีเอาไม่ว่าจะเป็นตัวจากหัวเสาหรือว่าตัวจากแดนหลังเพราะเขามั่นใจว่าโซนรับของเขาเนี่ยดีพอที่จะหยุดได้ถ้าหากเขาทำเสิร์ฟได้
อืม ครับ
นะครับแล้วแน่นอนว่าบอลเร็วของทางอิตาลีทั้งแอนนาดาเนซี่แล้วก็ซาร่าฟาเนี่ยออกสกอร์ได้น้อยนะครับ ผิดกับทางบอลเร็วของตุรกีที่ทางเซรากูเนสกับเอดาอาเดมเนี่ยออกสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่า
อืม
ตุรกีก็จะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงเซตแรกกับเซตที่สามที่เขาเสียเซตไปอ่ะคือเราจะเห็นสกอร์ว่าเซตแรกกับเซตที่สามเนี่ยเวลาตุรกีเนี่ยเขาแพ้เนี่ยเขาแพ้สองเซต
อืม
ถ้าเขาแพ้ขออภัยเขาแพ้สองคะแนนแต่เวลาเขาชนะอิตาลีได้เซตที่สองกับเซตที่สี่เนี่ยเขาชนะขาดลอยมาก
อืม
นะครับ
อืม
คือมันเป็นการแก้เกมมาของโค้ช แบบฉับพลันเซตแรกอิตาลีได้ก่อนเซตที่สองตุรกีเอาคืนเซตที่สามอิตาลีเขาก็เห็นข้อผิดพลาดที่แพ้ตุรกีเซตที่สองโค้ชเวลาโก้เขาก็แก้เกมกลับมาเอาคืนเซตที่สี่ตุรกีดานิเอเลซันตาโรลีเขาก็ไม่ยอมเขาก็เอาคืนจนกระทั่งเซตที่ห้าเนี่ยที่มันมา คู่คี่กันในช่วงกลางเซตเนี่ยตุรกีไล่ตามอิตาลีเป็นแปดต่อแปดต่อเก้าเนี่ยจากนั้นตุรกีเนี่ยโดนเกมบล็อกของอิตาลีที่วันนี้มาน้อยนะครับทั้งเกมเนี่ยมาไม่เยอะเนี่ยมันเล่นงานรัวๆเลยคือไอ้หกคะแนนสุดท้ายที่อิตาลีได้เนี่ยผมว่าน่าจะบล็อกไปประมาณสี่คะแนนนะฮะแล้วก็บีบให้บีบให้ตุรกีตีเสียไปอีกลูกสองลูกอ่ะ
อืม ครับ
นั่นเท่ากับว่าไอ้หกคะแนนสุดท้ายอิตาลีไม่ได้ออกอาวุธได้คะแนนจากการเล่นเกมบุกเลยแต่การเล่นเกมบล็อกที่มันทรงพลังมากหลายคนที่ไม่ได้มาในช่วงเซต แรกๆเนี่ยอย่างซาร่าฟาเนี่ยนะครับ ก็ ปกติจะเป็นลิเบโร่เอ่อของใครจะเป็นบอลเร็วที่โหดมากแต่ว่า ตีไม่ได้คะแนนเลยครับบล็อกก็ได้คะแนนน้อยมาบล็อกรัวๆเลยในช่วงท้ายร่วมกับทางไมเดลซิล่าคือตุรกีแกะหน้านั้นของอิตาลีไม่ออกซึ่งเป็นหน้าบล็อกที่ใหญ่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นของชัวร์ของเขาที่เคยทำได้คะแนนอย่าง
อืม
บอลตีอ่าแดนหลังอย่าง เมซาวากาสหรือว่าบอลไหลยาวของเอดาเออร์เดมมาเสร็จเกมบล็อกของทางตุรกีหมด คือแล้วมันเป็นเกมสั้นนะครับเซตที่ห้าจังหวะที่แต้มมันโดนฉีกไปสามสี่คะแนนนะมันเหมือนผู้เล่นตุรกีใจเสีย นะครับเราไม่สามารถที่จะกลับกลับเข้าสู่เกมได้นะฮะคุณภาพของผู้เล่นน่ะอิตาลีอ่ะ ผมพูดเรื่องนี้ไปตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มบอกว่าเขาเป็นเต็งจ๋าที่จะคว้าแชมป์แต่กลายเป็นว่าพอเล่นในรอบลึกๆแล้วอย่างรอบรองกับรอบชิงเนี่ย ก็มีจังหวะหลุดเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เนื่องด้วยพอไล่โกนูเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นอะไรไม่รู้รอบแรกๆก็เล่นได้มาตลอดแต่ตั้งแต่เกมมาที่เจอบราซิลเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับอย่างวันที่เจอบราซิลเนี่ยห้าเซตมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนซึ่งเป็นของแปลกที่ โอ้โหนานๆทีจะเห็นเอโกนูประสบปัญหาแบบนี้แต่ความโชคดีของเขาคือฟ้าก็ยังส่งทางเอคาเทริน่าอันโทโปวา ลงมาช่วยแล้วทำหน้าที่ได้ ไม่แตกต่างเลยหรืออาจจะดีกว่าด้วยนะครับดีหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีที่เชื่อว่าถ้าไม่ได้เลือกอิตาลีเนี่ยเขาเป็นตัวจริงให้กับชาติใดก็ได้ในโลกจริงๆเขาเป็นเป็นรัสเซียลูกครึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอพอรัสเซียเขาถูกแบนการเข้าแข่งขันกีฬาในรายการระดับโลกจากวิกฤตสงครามเนี่ย ก็เลยเลือกมาเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีและทันเวลาพอดีก็เลยมาเป็นอีกหนึ่งตัวที่
อืม
เติมความลงตัวให้กับอิตาลีในยามที่เอโกนูเนี่ยมีปัญหาซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าตอนแรกที่ จะมาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสเยอะหรอกเพราะเอโกนูเขาเป็นนักโชคดีได้เอนโทโปวาเนี่ยแหละครับที่ที่กลับมานัดชิงชนะเลิศก็เช่นกันเอนโทโปวาก็ลงมาในช่วงปลายเซตแรกแล้วก็เซตที่สอง ก็ตีให้อิตาลีได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับก็ก็ต้องชื่นชมในเรื่องของของ squad ขุมกำลังแล้วก็การแก้เกมของทางทีมชาติอิตาลีก็นับเป็นแชมป์สี่รายการระดับเมเจอร์ของ เอฟ ไอ วี บี ติดต่อกันครับตั้งแต่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สถิติเท่าที่ผมนับมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ย นะครับผมนั่งนับอยู่สองทีนะผมก็ว่ามันได้สามสิบห้านัดรวดนะบางที่เขาก็บอกสามสิบหกก็ประมาณนั้นแหละสามสิบห้านัดสามสิบหกนัด
อืม
คือเขาแพ้นัดสุดท้ายเนี่ยคือแพ้กับบราซิล
ครับ
ในวี เอ็น แอล สนามที่สองเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสี่
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับว่าเขาไม่แพ้ใครมา ปีกว่าแล้วพี่เจ๋งแล้วมันไม่มีรายการอะไรที่จะให้เขาแพ้แล้วเพราะว่าปฏิทินของรายการระดับนานาชาติของ
อืม
เอฟ ไอ วี บี ปีนี้หมดแล้ว
อืม
นะครับก็ก็ต้องชื่นชมชมเชยแล้วเดี๋ยวมาดูว่าปีหน้าเนี่ย เขาจะสามารถที่จะคว้าแชมป์ยุโรป แล้วก็แชมป์ วี เอ็น แอล ได้ไหมอืมคือตอนนี้
อืม
ความน่ากลัวของอิตาลีก็คือมัน infinity นะครับมันมันไปเรื่อยๆนะครับมันมันไม่มีใครไปเจาะไข่แดงเขาได้เนี่ยมันทำให้เขาไม่เผาเครื่องสักทีหนึ่ง
อืม อืม
คือด้วยด้วยจิตวิทยาของโค้ชและจิตวิทยามนุษย์อะพื้นฐานนะผมว่า คือในเมื่อมันยังไม่แพ้อะมันก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ปรับเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อเอาผู้เล่นสำรองลงไป test หรือว่าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องออมแรงอะไรเลย
อืม
มันคือการคว้าชัยชนะไปเรื่อยๆหากมันแพ้สักนัดนึงเนี่ยในรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นรอบแรกของชิงแชมป์โลกเนี่ยหรือว่า วี เอ็น แอล สนามย่อยสักสนามนึงเนี่ย ผมว่าเขาจะเล่นโดยที่ว่ามันไม่เป็นไรแล้วไหนๆเราก็แพ้มาแล้วสถิติอะไรเราก็สร้างไม่ได้แล้วแต่พอมันไปอย่างนี้เนี่ยผมว่าเขามองไปที่การสร้างสถิติในระยะยาวนะครับอาจจะไปถึงในระดับ เอ่อสี่สิบนัดที่จีนเคยทำได้หรือว่าสี่สิบกว่านัดที่สหรัฐเคยทำได้แล้วแหละ ซึ่งมันน่ากลัวมากนะครับมันมันกำลังจะเป็นมะเร็งร้ายในวงการวอลเลย์บอลหญิงนะครับถ้ามันไม่มีใครหยุดอิตาลีได้เนี่ยคือ
อืม
มันก็ไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยครับแล้วผมดูคุณภาพทีมตอนนี้เนี่ยทีมที่จะหยุดอิตาลีได้เนี่ย ที่จะสามารถที่จะเอาชนะได้เนี่ยผมว่ามันมีอยู่ไม่กี่ทีมหรอก
ครับ
อย่างมากก็คือบราซิลกับกับตุรกีแต่ตุรกีก็ต้องเป็นวันที่ดีอย่างในวันรอบชิงชนะเลิศเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆเขาก็ดีแล้วดีมากแล้วแต่มันก็ยังไม่พอที่จะชนะอิตาลีได้
อืม
นะฮะก็ดูในรายการนี้เนี่ยเยอรมันกับโปแลนด์เนี่ยชาติจากยุโรปด้วยกันเนี่ยในรอบน็อกเอาท์เนี่ยเขาตบเขาตบแบบว่าไม่เห็นปุ่นเลยอะนะฮะอันนี้คือความความความน่ากลัวของเขานะครับก็ต้องต้องชื่นชมว่าเป็นยุคทองยุค golden generation จริงๆแล้วก็โค้ชเขาคูริโอเวลาสโกนี่ก็จัดว่าเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งที่ขึ้นแท่นเป็นระดับตำนานโค้ชของวงการวอลเลย์บอลโลกไปแล้ว
อืมครับเอาแล้วรอบชิงที่สามล่ะบราซิลกับญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
เอ่อคู่นี้พี่เต่งบรรยายอยู่นะฮะ
เอา
ก็
เอา
ทราบมาว่าทราบมาว่ามันหยดเต่งเลยนะฮะก็จริงๆแล้วเออ
ใช่เปล่า
เออผมว่าผมว่า
เสียงเหมือนเปล่า
ผมว่า ผมว่า
คนเสียงเหมือนเปล่า
มันมันมันเป็นศาลาคนเศร้ามาเจอกันนะคือเราเราจะเห็นว่า feeling feeling ของ
อืมคนเสียงเหมือนแหละพี่ว่า
ของของของนัดชิงที่สามเนี่ย
ครับ
ของกีฬาวอลเลย์บอลนะผมไม่รู้กีฬาอื่นเป็นหรือเปล่านะมันมันเหมือน ในตาของการเล่นน่ะในช่วงออกสตาร์ทอ่ะมันมันซึมอ่ะแล้วยิ่งมันมันเพิ่งแข่งติดกันมามันก็เลยช่วงแรกๆเราเราเราจะเห็นว่า
อืม อืม ครับ
ผมว่าผิดคาดคิดว่าบราซิลที่เล่นมาอย่างหนักหน่วงกับอิตาลีแล้วได้พักน้อยกว่าญี่ปุ่น สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยจะจะแบบว่ามีเป๋มีอะไรบ้างในเรื่องของสภาพร่างกายแต่กลายว่าญี่ปุ่นซึมกว่า
อืม อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเศร้าเศร้ากว่าที่ไม่ได้เข้าชิงนะครับช่วงแรกนี่ไม่เอาอะไรเลยนะ
ครับ อืมอืม
จากเซตแรกเนี่ยคือไม่เป็นโลเป็นพายเลยโดนทุบแล้วทุบอีกทุบอีกทุบแล้วอ่ะนะฮะ
อืมอืม
เออเซตที่สองก็ยังโดนอยู่นะครับคือผมว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแหละที่ ที่บราซิลเองอ่ะเขาเหมือนเล่นในบ้านแหละครับ
อืม
จริงๆจริงๆถามว่าเศร้าไหมก็แบกความเศร้ามาเหมือนกันบราซิลเองก็คาดหวังกับรายการนี้เหมือนกันกับการเป็นแชมป์โลกสมัยแรกอย่างน้อยก็ต้องเข้าชิงเพราะว่ากาบี้เองโรซ่ามาเรเองก็มันอยู่ในช่วงท้ายๆที่เขาจะเล่นแล้วอะนะครับอืม
อืม ครับ
ญี่ปุ่น เล่นอะไรก็ไม่รู้อะเซตหนึ่งเซตสองอะคือเหมือนสมยอมอะเหมือนแบบว่าเออฉันฉันฉันไม่อยากได้อะที่สามแต่จบเซตที่สองไปปลุกผีอะไรกันมาไม่รู้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
หนึ่งการแก้เกมและอีกหนึ่งโค้ชจิตวิทยาชั้นสูงของเฟฮัตอักบาเหมือนกันคือ
อืม
เราเห็นกันมานักต่อนักว่าญี่ปุ่นเนี่ย ตามหลังใครศูนย์สองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะคิดคะแนนรอได้จริงๆเขาพร้อมจะกลับมาตลอดเวลานะครับแล้วเล่นไปเล่นมาบราซิลที่ใช้พละกำลังอย่างมหาศาลในช่วงเซตหนึ่งเซตสองหมดครับ
อืม
หมดแรง ญี่ปุ่นไปได้ยาดีอยู่ดีซุปเปอร์เกมรับที่ไม่มีเลยในเซตหนึ่งเซตสองก็กลับมานะครับ
อืม
ตีบราซิลได้แตกในเซตที่สามนะครับกระทั่งบราซิลเองเขาก็พักเซตไปแก้เกมเซตที่สี่เนี่ยออกนำห้าศูนย์เนี่ยผมว่าจบแล้วนะ
อืม
จบแล้วนะครับแต่เขาก็โชว์ความเป็นเลือดนักสู้ของเขาออกมาให้เห็นอีกนะครับญี่ปุ่น ก็ค่อยๆรวบรวมสมาธิค่อยๆไล่ๆกันมาจนกระทั่งเกมมันมาสนุกในช่วงปลายในช่วงกลางเซตที่สามกลางเซตที่สี่แล้วก็ต่อไปจนถึงช่วงปลายนะครับก็เอาชนะบราซิลได้ในช่วงดิวทีนี้แหละใจมาแล้วทั้งคู่แล้วที่สามก็เอาทั้งคู่แล้วพอเข้าสู่ช่วงเซตที่ห้านะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มันก็เป็นเรื่องของบุญพาวาสนาส่งแล้วแหละเรื่องของฝีมือไม่เกี่ยวแล้วแหละในเซตที่ห้านะครับเพราะว่ามันมันเป็นการเล่นแบบ
อืม อืม
sudden death อะแต้มต่อแต้มจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ชี้ขาดผู้ชนะกันนิดเดียวจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นเป็นบราซิลที่เขาก็ก็ทำได้ไปก็ ก็ ก็ ไม่ไม่ว่าบราซิลหรือญี่ปุ่นใครจะหลุดลงมาเป็นที่สี่อ่ะมันก็น่าเศร้าทั้งหมดในมุมของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็เป็นแฟนที่ให้กำลังใจสองทีมนี้เยอะมากสุดท้ายบราซิลได้ไปก็
อืม
อย่างที่กาบี้เขาบอกแหละครับว่าเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญที่เขาจะมอบให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ support เขามาตั้งแต่ เดินทางมาถึงจนกระทั่งวันสุดท้ายเขาจะเอากลับไปที่บราซิลครึ่งเหรียญ
อืม
จ่ายแพงเพื่อคูปอง Lazada ลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทช็อปแบบไม่รู้สึกผิดที่ Lazada เก้าสิบเก้า เท่านั้น
เป็นไง
นะครับก็ได้
ครับ
แบบนี้ก็ได้ได้รางวัลนี่ไปครับได้รางวัลหัวเสายอดเยี่ยมไปปีนี้ไอ้เรื่องของรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมเนี่ย
เป็นไงเอาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง คู่ควรไหม
เซอร์ไพรส์นะว่า
ครับ
ปกติเนี่ยอันดับสี่เนี่ยมันไม่ค่อยหลุดมานะครับมันจะหลุดอันดับสามมาสักคนหนึ่งแต่ว่าปีนี้เนี่ยหัวเสาเนี่ยเป็นกาบี้กับมายูชิกาวะซึ่งเป็นทีมที่จบอันดับสามกับอันดับสี่
อืมอืม อืม ครับ
แต่ก็ไม่มีใครที่จะไปย้อนแย้งหรือว่าว่าไปคอรหาแน่นอนเพราะว่ามันชัดเจนมากคือบราซิลเองถ้าไม่มีกาบี้นี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทีมจะอยู่ตรงไหน
อืม
ญี่ปุ่นเองไม่มีมายูชิกาวะเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นได้สูสีกับทีมอื่นแล้วเข้ามาได้ลึกขนาดนี้หรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ควรค่าแก่การให้นะครับ
อืม เอเอ
ในตำแหน่งบีครับ
เอ็ม วี พี ล่ะ เอ็ม วี พี ล่ะเป็นไงบ้าง เอ็ม วี พี
เอ็ม วี พี ก็ จริงๆอเลสเซียออโลมือเซตเองเนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนว่าเขาเป็นทุกอย่างของทีมในการคุมเกมในการในการเดินเกมเพื่อทำเกมบุกนะครับมันไปประกอบกับจังหวะที่เอโกนูสองวันสุดท้ายเขาเขา down ลงไปพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ็ม วี พี ยังไงก็ต้องเป็นปอล่าเอโกนูถามว่าจะไปให้ทางอันโทโปว่าอันโทโปว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็ชัดเจนอยู่นัดเดียวก็คือในเกมที่เจอกับบราซิล
ครับ อืม
นะครับรอบที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร
อืม
อีกคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะเสียดายก็คือไมเลียมซีล่าก็ควรจะได้เหมือนกันในในส่วนของรางวัลถ้าไม่ได้หัวเสาก็ก็จริงๆก็ควรจะได้
ครับ
เอ็ม วี พี แต่ซีล่าเองก็ไม่ได้ชัดเจน
เออทำไมไม่ได้ซิล่าไม่ได้นะมีคนสงสัยเหมือนกันนะซิล่านะ
ก็มันก็มันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นในในในภาพรวมอะครับมันมามันมันมาชัดเจนในในรอบวันที่เจอบราซิลอย่างในวันที่เจอตุรกีเขาก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานมันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับเขาเลือกให้ออโร่เนี่ยถ้าสังเกตการเล่นของออโร่ดีเนี่ยออโร่นอกจากการยกบอลให้เพื่อนตีแล้วเนี่ยในเรื่องของเกมรับเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับเขาเป็นคนที่
อืมอืม อืม
defend การ long ball ขุดบอลได้แบบว่าผมนึกว่าลิเบโร่มาเองอะนะฮะ
อืม
เออนะฮะก็ ยามที่อิตาลีเปลี่ยนเอาแคมบี้ลงมาเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรับแล้วเขาออกบอลได้หลากหลายมากทั้งสั้นทั้งไหลทั้งหัวเสาทั้งแดนหลัง
อืม อืม
นะฮะก็
อืม
เป็นคนที่อิตาลีขาดไม่ได้แล้วกันอเลนเซียออโร่เนี่ยดูให้ลึกนิดนึงเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆก็ได้ทั้ง เอ็ม วี พี แล้วก็มือเซตไป
อืม
นะครับ
ครับ
มีหลังวากาสก็ก็ก็สมควรแล้วครับเพราะว่าถ้าตุรกีได้แชมป์วากาสก็จะขึ้นไปเป็น เอ็ม วี พี
อืม
นะฮะอ่าบอลเร็วดาเนซี่ก็อันนี้ชัดเจนมากบอลสั้นหน้านะครับแล้วก็เกม
อืม อืม
monster block ของดาเนซี่นี่ก็ เบอร์ต้นๆของโลกตอนนี้นะครับเอด้าเออร์เดมของตุรกีเองก็ได้รางวัลบอลเร็วเป็นการปิดท้ายอาชีพในการรับใช้ชาติ
อืม ครับ
นะครับก็ก็จริงๆมันก็ เป็นการให้รางวัลที่ผมว่ามันสมเหตุสมผลทุกตำแหน่งนะครับอ่าอย่างบีเสาเอาไม่ใช่หัวหัวเสาบีหลังอ่าบอลเร็วมือเซตแล้วก็ลิเบโร่โมนิก้าเดเจเนโร่นะครับภรรยาของดานิเอเล่ซันตาโรลีเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แม่บ้านเอาชนะพ่อบ้านได้เป็นครั้งที่หกนะครับ
อืม เอาครับ
เอ่อสามีเขาเป็นโค้ชตุรกีไง
อืม อืมใช่
นะฮะ ก็ได้รางวัลในส่วนของลิเบโร่
อำลาทีมชาตินะ ครับ
อำลาไปเลยครับอำลาลงสวยมากครบทุกแชมป์เท่าที่รายการระดับโลกจะมีให้เล่นนะครับ
อืม
อืมเพราะว่าในใน วี เอ็น แอล นี่เพิ่งได้ best อ่าเพิ่งได้ เอ็ม วี พี มารายการนี้มาได้ best ลิเบโร่เนี่ยมันนั้นผมเห็นว่า
อ๋อ
คุณภาพของอิตาลีอ่ะ นอกจากเกมบุกอันเร่าร้อนที่คุณเห็นแล้วอ่ะนะครับแต่จริงๆแล้วเขาแฝงมาด้วยเกมรับอันยอดเยี่ยมนะครับ
อืม
วี เอ็น แอล ลิเบโร่เขาขึ้นมาได้ เอ็ม วี พี รายการนี้มือเซตขึ้นมาได้ เอ็ม วี พี
ครับ
อันนี้คือคือคือสิ่งที่แฟนบางคนอาจจะมองไม่ถึงว่าเกมบุกอันเร่าร้อนของเขาแล้วอ่ะเกมรับของเขาเนี่ยก็มาหามาหาเกมรับเหมือนกันสาวอิตาลีขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับ
อืม อ่ะทีมไทยหน่อยทีมไทยทีมไทยเป็นไงบ้างทีมไทยอ่ะทีมไทยครับ
ทีมไทยจบที่สิบสามเนี่ยครับก็เป็นอันดับที่ดีที่สุดร่วมเท่าที่เคยจบได้ก็เอ่อตามเป้าครับตามเป้าของทางสมาคมแล้วก็นายกสมาคมนะครับแต่ว่าหลายคนก็อาจจะเสียดายนิดนึงที่รอบรอบสิบหกเรามาเจอญี่ปุ่นแล้วเอ่อเป็นชาติเอเชียเหมือนกันเราก็อาจจะมีมุมที่พลิกล็อกได้ซึ่งวันนั้นเราก็ทำได้ดีครับแต่ว่ามันก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ที่เราเราพลาดไปเรื่องของการเสิร์ฟปิดเซตแล้วก็ปิดแมตช์ให้กับทางญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวไปเชียร์กันต่อในในส่วนของซีเกมปฏิทิน
อืม ครับ
เอฟ ไอ วี บี จบแล้วปีนี้แต่ว่าทีมชาติไทยยังไม่จบมีซีเกมในเดือนธันวาคมครับลุ้นเราคว้าแชมป์ในบ้านกันนะครับอืมก็ให้กำลังใจกันต่อไปเดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆก็จะไป
อืม
เข้า ฝึกซ้อมกับสโมสรต่างๆแล้วเดี๋ยวทีมชาติไทยเราก็จะเรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงน่าจะพฤศจิกายนนะครับ
ครับผมโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากวันนี้โอ้ดี
อืม
ดีมากเลยวันนี้
ครับผม
เยี่ยมเลย
ครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ขอบคุณพี่นิกด้วยนะ
ครับผม ครับ
กูรูนี่เบอร์ต้นๆแล้วตอนนี้
กูรู อืม ของ